สวัสดีค่ะ บอกเล่า เก้าสิบ มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะปูจะมาพูดถึงการอัปเดตล่าสุดของ PayPal อีกค่ะ แหมรู้สึกว่าข่าว PayPal เนี่ยชวนปวดหัวจริงๆนะคะ อ่ะ สำหรับการอัปเดตล่าสุดนะ เขาก็ประกาศเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ สำหรับใจความของเมลนะคะ เขาบอกว่า อ่ะ ทาง PayPal เนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงข้อตกลงทางกฎหมายของเขา ซึ่งก็จะมีผลบังคับใช้กับเราค่ะ แต่ว่าเรานั้นไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆในตอนนี้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดแล้วก็วันที่มีผลบังคับใช้เนี่ยเขาก็ให้เราคลิกลิงก์ ไปดูรายละเอียดนะคะที่เขาแจ้งเรามานั่นเองค่ะ ก็คือไปที่หน้าการอัปเดตนโยบายนะคะอ่ะเราคลิกไปเลยค่ะ พอคลิกมาแล้วนะคะ ก็เป็นการอัปเดตนโยบายของเขานะคะ ก็เป็นการประกาศแจ้งการปรับปรุงแก้ไขข้อตกลงของ PayPal สำหรับประเทศไทยค่ะวันที่ออกก็คือ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ อ่ะ สำหรับหน้านี้ค่ะ ก็จะมีรายละเอียด แล้วก็แสดงตัวอย่างการแจ้งให้ผู้ใช้ PayPal รู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสัญญาสำหรับผู้ใช้บริการ PayPal ในประเทศไทย หรือว่าข้อตกลง ออนไลน์ นโยบาย หรือคำชี้แจงอื่นๆค่ะ ที่ต้องแจ้งให้ผู้ใช้อย่างเราทราบนั่นเองแหละนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เรายังสามารถตรวจสอบประกาศการอัปเดตนโยบายที่ผ่านมาได้ แต่เราจะย้อนหลังไปทำไมเนาะ เราต้องไปข้างหน้าใช่ไหมล่ะคะ ว่าจะมีอะไรยังไงใช้ได้ไหม หรืออวสาน PayPal หรือเปล่า นั่นเองที่เราอยากรู้ค่ะ ลงมาค่ะกับหัวข้อนี้เลยการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงข้อตกลงบางอย่าง ที่ควบคุมความสัมพันธ์เรากับ PayPal ค่ะ เราไปมีความสัมพันธ์กับเขาตอนไหนเนี่ย <laughs> อ่ะ ต่อค่ะ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะ เขาบอกว่าจะมีผลในวันที่มีผลบังคับใช้โดยอัตโนมัติตามที่แสดงด้านล่าง อ้าว เราก็ตามไปด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราเนี่ยจะต้องดำเนินการค่ะ ก็คือเขาให้เราอ่านประกาศด้านล่างอย่างละเอียดนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้ทำความคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนั่นเอง สำหรับการปรับปรุงแก้ไขสัญญาสำหรับผู้ใช้บริการ PayPal นะคะ เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสอง เขาจะดำเนินการต่อไปนี้ หนึ่งเลยค่ะ จะมีการแก้ไขนโยบายคุ้มครองผู้ขายของ PayPal เพื่อขยายรายการสินค้าที่ไม่มีสิทธิ์ อันนี้ก็รวมไปถึงโทเค็นที่ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ก็คือ เอ็น เอฟ ที บางรายการค่ะ ที่มีจำนวนเงินการทำรายการมากกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของคนทำธุรกิจคนขายของเนาะ อ่ะ ต่อมาคือการอัปเดตข้อกำหนดของค่าธรรมเนียม ข้อพิพาท แล้วก็กิจกรรมที่ห้ามปฏิบัติ ก็เกี่ยวกับคนขายคนทำธุรกิจอีกเช่นเดียวกันค่ะ อ่ะ แล้วก็มีการลบหรือว่าแก้ไขการอ้างอิงไปยัง eBay ที่ไม่เกี่ยวข้องอีกต่อไปด้วยนะคะ ตรงนี้การประกาศตรงนี้ก็น่าจะเป็นประกาศของคนทำธุรกิจคนขายซะส่วนใหญ่ อ่ะ แล้วคนใช้ทั่วไปอย่างเราล่ะ มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราคลิกไปที่ตรวจสอบข้อตกลงผู้ใช้ฉบับปรับปรุงกันต่อเลยค่ะ ต้องหารายละเอียดนะคะว่าจะได้ใช้ต่อไหมหรืออวสานเลยนะ อ่า มาที่หน้าแรกเลยนะคะ ปู่ว่าคงต้องจบตรงนี้แหละ สัญญาสำหรับผู้ใช้บริการ PayPal ค่ะ เกี่ยวกับบัญชีของเราเลยล่ะนะคะ เขาบอกว่าสัญญาสำหรับผู้ใช้บริการฉบับนี้เนี่ยจะมีผลบังคับใช้กับผู้ใช้ทั้งหมดค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะคะ เขาก็บอกรายละเอียดแหละนะคะว่าสัญญาสำหรับผู้ใช้บริการฉบับนี้ค่ะ ก็เป็นสัญญาระหว่างเรากับ PayPal บริษัทไทยค่ะ ที่ควบคุมการใช้งานบัญชี PayPal ของเรา แล้วก็บริการของ PayPal เนี่ย ถ้าเราเป็นบัญชีธุรกิจค่ะ ธุรกิจนั้นต้องจัดตั้งดำเนินการหรืออาศัยอยู่ในประเทศไทย เพื่อเปิดบัญชี PayPal แล้วก็ใช้บริการของ PayPal แต่ถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย เราจะต้องเป็นผู้อาศัยอยู่ในประเทศไทย แล้วก็มีอายุอย่างน้อย ยี่สิบ ปีค่ะ ทีนี้เรามาต่อที่การเปิดบัญชีค่ะ เขาบอกว่าเขานั้นทาง PayPal นั้นนะคะ มีการให้บริการบัญชีสองประเภทค่ะ ก็คือบัญชีบุคคลทั่วไปแล้วก็บัญชีธุรกิจ โดยบัญชีธุรกิจ PayPal นะคะ ก็ช่วยให้เรานั้นสามารถ รับการชำระเงิน ชำระเงินโดยใช้ยอดคงเหลือในบัญชี PayPal หรือวิธีการชำระเงินอื่นๆ สุดท้ายค่ะก็ยอมรับทั้งบัตรเครดิต เดบิต บัญชีธนาคาร ยอดคงเหลือในบัญชี PayPal หรือวิธีการชำระเงินอื่นๆจากผู้อื่นค่ะ แล้วก็บัญชีบุคคลทั่วไป PayPal จะอนุญาตให้เราชำระเงินโดยใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเท่านั้นค่ะ เป็นไงคะ เป็นคำตอบที่ ทำให้ใจสลายหรือเปล่า ถ้าตรงนี้ยังใจสลายไม่พอมาอ่านต่อค่ะ มาที่บัญชีบุคคลทั่วไปเลยนะคะ เขาบอกว่าด้วยบัญชีบุคคลทั่วไป คุณจะสามารถซื้อสินค้าและบริการได้ แต่คุณจะไม่สามารถใช้บัญชีของคุณเพื่อรับการชำระเงินหรือเก็บยอดคงเหลือใดๆไว้ค่ะ อ่า พอมาถึงตรงนี้นะคะ จบแล้ว PayPal ของเราไม่ได้ใช้ต่อแล้วล่ะนะคะ ก็ยังอ้างอิงกับประกาศช่วงแรกๆเหมือนเดิมค่ะ ก็เอาเป็นว่าเราก็ใช้เท่าที่เขาให้เวลาเราใช้นั่นแหละเนาะ แล้วก็ไปศึกษากระเป๋าอื่นๆแทนนะคะ สำหรับใครที่หาเงินบนโลกออนไลน์ค่ะ ชัดเจนแล้วเนาะ หนึ่งเมษายน ที่จะถึงนี้ค่ะ หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เตรียมตัวไม่ต้องใช้แล้ว อ่า สำหรับ PayPal อ่า ถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดมากกว่านี้นะคะ ก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวปูจะวางไว้ให้ ก็เป็นลิงก์ไฟล์ พี ดี เอฟ นั่นแหละค่ะ อ่ะ สำหรับข่าวของ PayPal วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตอะไรอีกไหมใน อนาคตข้างหน้านะคะ ก็คอยติดตามกันก็แล้วกันค่ะ เอาเป็นว่าก็เจอกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ